ดีตอนเช้าที่ เค แอล ครับวันนี้ผมอยู่ที่มาเลเซียเนาะ เออวันนี้ผมอยู่ อ่า terminal ภายในประเทศนะ terminal สอง ผมกำลังจะไป เจ หก นะฮะบินจาก กัวลาลัมเปอร์นะไปปีนัง แล้วเที่ยวบิน หกโมงสามสิบนะแต่ว่า boarding ตีห้าห้าสิบห้าเนาะ วันนี้ผมก็เลยตื่นเช้าหน่อยนะก็ ตอนนี้ก็ ตี อ่า ตีห้าละเนาะตีห้าห้าสิบห้าเนาะวันนี้ ก็เป็นเขาเรียกว่านะ น่าจะเป็นครั้งแรกเนาะของผมที่แบบ ขึ้นเครื่องบินภายในประเทศของมาเลเซียเนาะเพราะว่าประเทศมาเลเซียถ้าเป็นอยู่ที่อยู่ใต้ของไทยมันก็ไม่ได้กว้างมากเนาะ ค่าตั๋วบางทีมันเป็นห้าหกร้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ ผมไป เจ หก ครับ เจ หก ต้องเลี้ยวขวา อืมมีเซเว่นคาเฟ่ด้วย เจ สี่ เจ ห้า เจ หก ก็จะประมาณนี้เนาะของที่นี่ ผมตื่นเช้าหน่อยนะครับวันนี้เรา กำลังจะไปอีกรัฐหนึ่งนะที่อยู่ ใกล้ประเทศไทยนะด่านนอกนะ หาดใหญ่ <laughs> วันนี้เราไป มาเลเซีย แอร์เอเชียมาเลเซียเนาะ เดี๋ยวไปปีนังกันครับพี่น้องนะนี่ธงชาติมาเล ก็วันนั้นที่มาจาก อ่าฮานอยเอ้ยโฮชิมินห์แล้วก็ ขึ้นของแอร์เอเชียเนาะ เดี๋ยววันนี้เราได้ที่นั่งดีนะครับ เก้า เอฟ นะไม่ต้องเสียตังค์สักบาท เดี๋ยวเราเจอกันปีนัง ยินดีต้อนรับสู่ ปีนังครับ เป็นเมืองที่ เป็นเกาะนะ เกาะปีนัง กำลังถมทะเลเลย วิสวยอ่ะ มีมัสยิดติดทะเลเลยครับ บ้านเขาก็จะไม่สูงมากนะ จอร์จทาวน์เราจะต้องเข้าไปในจอร์จทาวน์นะ สวยจัง ถึงปีนังแล้วพี่น้อง